เรื่องของอริยสัจสี่นะคะเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งแม้แต่หนทางนะคะต้องรู้ว่าเป็นเรื่องของความเห็นถูกความเข้าใจถูกในสิ่งที่ปรากฏ เพราะฉะนั้นในขณะที่กำลังมีแข็งปรากฏมีความเห็นถูกมีความเข้าใจถูกอะไรหรือว่าอยากจะไปรู้อะไร เนี่ยค่ะแสดงให้เห็นว่าเราฟังธรรมะเนี่ยนะคะแล้วเราก็เริ่มที่จะเห็นว่าความไม่รู้มีมากแค่ไหน และความรู้จะต้องค่อยๆอบรมจากขั้นการฟังให้เข้าใจในสิ่งที่มีนะคะจนกระทั่งสามารถที่จะมีการรู้ลักษณะซึ่งจะใช้คำว่าสติสัมปชัญญะหรือสติปัฏฐานก็ได้เกิดขึ้นและก็มีลักษณะที่เป็นปรมัตถ์ซึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยค่ะข้ามไปหมด ขณะที่ทุกคนนั่งอยู่ที่นี่นะคะก็มีเห็นก็ข้ามไป มีเสียงก็ข้ามไปมีแข็งก็ข้ามไปไม่ใช่สติสัมปชัญญะที่ระลึกลักษณะของแข็งหรือสิ่งที่ปรากฏหรือเสียง หรือสภาพที่เป็นธรรมะที่สามารถเห็นที่สามารถได้ยินเราไม่ได้เข้าใจในสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะเพียงแต่กำลังได้ยินได้ฟัง แล้วก็จะไปรู้อะไร ในเมื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ยังไม่ได้เข้าใจ ถ้ามีความเข้าใจจริงๆนะคะก็จะรู้ว่าขณะนี้ค่ะหลงลืมสติหรือสติสัมปชัญญะเกิดเพราะเหตุว่าทางที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่มีจริงๆและกำลังเกิดดับมีหนทางเดียว คือเมื่อสติสัมปชัญญะซึ่งใช้คำว่าสติปัฏฐานเพราะว่าขณะนั้นกำลังมีฐานที่ตั้งที่ระลึกของสติซึ่งเป็นสิ่งที่กำลังปรากฏในขณะนี้แล้วค่อยๆเข้าใจขึ้นแต่ไม่ใช่จะไปถึงไหนแล้วก็จะไปรู้อะไรแต่ละความไม่รู้ ค่อยๆรู้ลักษณะที่ต่างกันของหลงลืมสติกับขณะที่สติเกิด เมื่อสติสัมปชัญญะเกิดจะค่อยๆรู้ใช้คำว่าค่อยๆรู้เนี่ยค่ะจะนานสักแค่ไหนคะเหมือนจับด้ามมีดนานสักแค่ไหนกว่าด้ามมีดจะสึก เพราะฉะนั้นอวิชชาที่เคยไม่รู้ความจริงของสิ่งที่มี ตั้งแต่เกิดกี่ชาติก็ตามแต่มีสิ่งที่มีแต่ไม่เคยรู้ความจริงก็จะต้องอาศัยการฟังและค่อยๆเข้าใจขึ้นค่ะเพื่อที่จะละความเป็นเราเป็นสมุจเฉท เพราะประจักษ์การเกิดดับของสภาพธรรมะที่กำลังเกิดดับในขณะนี้ได้
ครับ
แต่ไม่ใช่วิธีนะคะ